ไบเดนคะแนนนิยมดิ่ง ชาวมะกันไม่ปลื้ม หลังเดินสายพบผู้นำโลก ถลุงงบประมาณ หวั่นเกิดเงินเฟ้อในประเทศ ด้านจีนเตรียมรับมือพิษเศรษฐกิจมะกันแล้ว หลังจากออกทัวร์เพียงไม่กี่วันไบเดนได้กลับบ้าน ปรากฏว่าคะแนนนิยมทรุดลง แผนใช้จ่ายติดขัดในสภา ถูกครหาทำเงินเฟ้อพุ่ง หลังประธานาธิบดีโจไบเดนกลับจากการประชุม G7 กับกลุ่มมหาอำนาจตะวันตก กลุ่มนาโต้รวมทั้งล่าสุดได้พบกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินที่เจนีวา แต่ผลลัพธ์กลับไม่ได้สวยหรูดังที่ตั้งใจไว้ ว่าต้องการจะเป็นผู้นำสหรัฐที่สร้างตำนานให้ยิ่งใหญ่เหมือนในประวัติศาสตร์เมื่อ 80 ปีที่ผ่านมา ทั้งที่ความจริงแล้วโลกกำลังเปลี่ยนไป และที่สำคัญ โลกในยุค 5G เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วราวจรวด แน่นอนว่าการเปลี่ยนถ่ายยุคสมัยในครั้งนี้ ย่อมจะรวดเร็วกว่าเมื่อยุคหินหรือยุคเกษตรกรรมอย่างแน่นอน ไบเดนต้องเผชิญกับปัญหามากมายภายในประเทศ ทั้งแผนเบิกจ่ายงบประมาณก้อนมหึมา ที่ไม่คืบหน้า ถูกสกัดดาวรุ่งในสภา แถมยังถูกข้อกล่าวหาว่าทำให้อัตราเงินเฟ้อพุ่ง มิหนำซ้ำคะแนนนิยมยังร่วงดิ่ง หลังกลับจากการเยือนยุโรป เพื่อฟื้นสถานะผู้นำโลกของอเมริกาอีกครั้ง แผนสร้างงานสำหรับชาวอเมริกันชนของประธานาธิบดีโจไบเดน ที่ต้องการงบประมาณอัดฉีดโครงการโครงสร้างพื้นฐานครั้งใหญ่สุดเป็นประวัติการณ์ถึง 2.3 ล้านล้านดอลลาร์ ก็ถูกสมาชิกของรีพับลิกันขัดขวางในสภามาโดยตลอด หลัง Air Force One เครื่องบินประจำตำแหน่งของเขาจอดในสหรัฐ ไบเดนยังพบว่าคะแนนนิยมของตัวเองจากการสำรวจของมหาวิทยาลัยมันมัธเมื่อสัปดาห์ที่แล้วลดลง 6% จากเดือนเมษายนมาอยู่ที่ 48% และเป็นครั้งแรกที่ได้คะแนนต่ำกว่าระดับ 50% ในโพลของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ นอกจากนี้แล้วความไม่ชัดเจนของแผนงบประมาณก้อนโตมูลค่า 2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ แผนงานของไบเดนไม่มีความชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเมกะโปรเจกต์ที่ต้องการจะพัฒนาสาธารณูปโภคในสหรัฐอีกครั้งด้วยงบประมาณก้อนโตถึง 2.2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือแม้กระทั่งเมกะโปรเจกต์ที่ต้องการจะแข่งขันกับเส้นทางสายไหมของจีน ก็ไม่มีรายละเอียดแหล่งเงินทุนที่จะให้กู้อย่างแน่ชัดเช่นเดียวกัน เวลานี้ยังมีเสียงเตือนอีกว่าแผนการใช้จ่ายของรัฐบาลที่หลายคนมองว่าฟุ่มเฟือยซึ่งจะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐมีความร้อนแรงจนเกินไป ซึ่งในขณะนี้ราคาน้ำมันเบนซินในหลายพื้นที่ของสหรัฐก็ทะยานทะลุ 3 ดอลลาร์ต่อแกลลอนไปแล้ว และราคาผู้บริโภคก็พุ่งสูงขึ้น 5% เมื่อเทียบเท่ากับปีที่แล้ว และเป็นสถิติสูงสุดนับจากปี 2008 ที่ผ่านมา